คุณดูไม่เหมือนคนที่กำลังจะเดินทางนะ
มีเรื่องที่ฉันยังไม่ได้บอกคุณ
ยังมีอะไรอีกเหรอ
พอรู้ว่าคุณจะไป ฉันก็มาคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมด ฉันยังเหลือโอกาสสุดท้าย แต่ฉันก็คงเสียดาย ถ้าฉันทิ้งโอกาสนี้ไป ฉันรู้ว่าพูดอะไรไป ก็คงไม่มีประโยชน์ แล้วก็รู้ว่าคุณคงไม่สัญญาอะไรกับฉัน แต่ฉันจะรอ รอคุณกลับมาสวมสร้อยเส้นนี้ให้ฉันอีกครั้ง โชคดีนะคะการ
ใจหนึ่งผมก็อยากให้คุณไปเที่ยวสนุกนะ แต่อีกใจหนึ่งเนี่ย ผมก็ไม่อยากให้คุณไปไหนเลยอะ
พูดแบบนี้อีกแล้ว
ตอนที่คุณไม่อยู่ ไม่กลัวว่าจะมีพนักงานมาอ่อยคุณบ้างหรอ
ไม่กลัว เพราะยังไงตอนนายจ่ายค่าผ่อน นายก็ต้องคิดถึงฉันอยู่ดี
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักนาย